สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วีทุกคน
We got second place and we faced uh,
ครับหลายๆ คนคงใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งครับ
Splyce.
จะได้เข้าไปเป็น
Actually faced Dignitas in League, they were called back then.
นักกีฬา e-sport ที่มีชื่อเสียง สามารถทำรายได้ให้กับตัวเองได้อย่างมหาศาล
And we got absolutely demolished that game.
ครับทั้งการ
And that was my first time on stage.
ที่ได้ออกไปแข่งต่างประเทศและ มีชื่อเสียงใน
I remember just like, I was like, oh
วงการถือว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันของ ชาวเกมเมอร์ทุกคน
shit, is this how it is to be on stage? My heart like pounding
โดยต้องบอกก่อนเลยครับว่าหลายๆคนมักคิดว่าการเป็นนักกีฬา e-sport ที่มีชื่อเสียงได้นั้น
uh, one hundred thousand beats per second, and I was like
เนี่ยเป็นเรื่องของโชค
shaking so hard on stage.
แค่มีเกมที่เล่นถนัดๆเข้ามาสักเกมแล้วฟลุก
I was so nervous. After that, uh, I was actually gonna go back to work, and I was like, okay, I'm gonna
ไปแข่งและชนะ ขึ้นมาแต่เอา จริงๆแล้วเบื้องหลังการ แข่งขันวงการ
not become a pro anymore.
e-sport นั้นมีอะไรมากกว่าการที่ส่งนักแข่งไปลงแข่งเพราะ
But then I got like this offer to play like in Spain League.
เบื้องหลังนั้นครับ ยังมีอีกหลากหลายเลยวันนี้เรา มาดูกันดีกว่า
I ended up playing there, and I played like for one split
ครับ อันแรกก็คือต้องคิดแบบนักกีฬา
in the L V three.
หลายๆ คน เวลาเล่นเกม
We get second place there as well.
แพ้เนี่ยมักจะไป โทษที่เพื่อนร่วม
Uh, I'm actually cursed to be second place.
ทีมกันซะเป็นส่วนใหญ่หรือว่ามองไปที่เพื่อน ร่วมทีม
After Spain League, I was like, okay, my my goal is to get to L C S.
แต่สำหรับคน ที่มีเป้าหมายจากจะเข้าวงการ นี้ละครับต้อง
So I keep working and I keep improving like really fast.
แนะนำว่าให้โฟกัสที่ ตัวเราและรูปเกมก่อนที่มา
In that one year, I think I improved so much.
โฟกัสผู้เล่นคนอื่นๆ อันแรกก็คือ คิดถึงสถานการณ์ปัจจุบัน
And I actually go to play to Russia,
คิดถึง เหตุการณ์ที่อาจเกิด
and I play them as well, and we get second place as well.
ขึ้นในอนาคต แล้ว ก็วางแผนรับมือมัน
And after Russia, I end up playing in the Challenge Series qualifier with the low priority.
ข้อต่อมาก็คือต้องมีระเบียบ วินัยครับ บอกเลยว่ามีกฎที่ค่อนข้าง เข้มงวด
This is just gonna be an all-in play coming out from Low Priority.
อย่างเช่น การนัดเวลาซ้อม รวมไปถึงกฎ ต่างๆ เมื่อต้องอยู่ร่วม
Momentum is onto the first Nexus turret, onto the second as well.
กันข้อสาม ก็ คือซ้อมแข่งแล้วหาอะไรใหม่ให้
It's not quite enough.
กับตัวเอง
And L B D A's coming down onto L P and five for zero, and S K will find the game.
จะทำให้เราพัฒนาตัว เองได้อย่าง เรื่อยๆอันที่สี่ก็คืออยากปีนขึ้นไปให้สูงต้องมีการเตรียมที่
That was so close from Low Priority.
ดี อันที่ห้าคู่แข่งไม่ใช่ศัตรูเพราะทุกคนในวงการล้วนเป็นเพื่อนที่ดีเสมอ
It was so
ครับเพราะนอกจาก
but they just couldn't do it.
ฝีมือก็คงต้องใช้ วินัยอีกเยอะเลยนะฮะอย่าลืมกด
That was like really heartbreaking. I think I was about to end my career there
Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆสวัสดีครับ
'cause I was like really confused. I was like, I don't know. I remember I like cried that day. Like it was so, it was so sad. I played with H Q back then, and